วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถสายพานแกร่งระดับตำนาน ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้เหมาะสมกับการใช้งานของกองทัพไทยในยุคปัจจุบัน นั่นก็คือ เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง สาม เอ หนึ่ง เอ สอง Fighter Mezzail Thailand รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถ เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสาม ถือเป็นหนึ่งในยานเกราะสายพานที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ถูกผลิตขึ้นตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยบริษัท เอฟ เอ็ม ซี จากสหรัฐอเมริกา และได้เข้าประจำการในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วยแต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้รถรุ่นนี้ได้ถูกปรับปรุงใหม่ภายใต้ชื่อ Fighter Mezzail เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการซ่อมบำรุงภาคสนาม และการปฏิบัติภารกิจพิเศษในรูปแบบต่างๆ รถรุ่น เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง สาม เอ หนึ่ง เอ สอง Fighter Mezzail Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่เราจะพูดถึงในวันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผ่านการอัปเกรดโดยใช้องค์ประกอบที่เหมาะสมกับภูมิประเทศและภารกิจของกองทัพไทย ตัวรถยังคงโครงสร้างแบบเก่าที่แข็งแรงทนทาน แต่เพิ่มระบบเทคโนโลยีใหม่เช่นระบบการสื่อสารภายในแบบดิจิทัล ระบบควบคุมการเดินรถอัจฉริยะและเครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยไอเสียระดับสากล หนึ่งในจุดเด่นของ Fighter Mezzail คือความสามารถในการปฏิบัติงานเป็นรถซ่อมบำรุงภาคสนาม ซึ่งภายในตัวรถติดตั้งอุปกรณ์ซ่อมแซมเบื้องต้น เช่นเครื่องเชื่อมไฟฟ้าเครื่องมือตรวจเช็คระบบอิเล็กทรอนิกส์ และชุดยกชิ้นส่วนอะไหล่ทำให้สามารถเข้าไปช่วยเหลือยานพาหนะหรืออุปกรณ์ของหน่วยรบที่เสียหายระหว่างปฏิบัติการได้ทันทีโดยไม่ต้องรอการลำเลียงกลับฐาน นอกจากนี้ Fighter Mezzail ยังสามารถติดตั้งระบบอาวุธป้องกันตัวเองได้ เช่นปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร หรือ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่ควบคุมจากภายในรถเพิ่มความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ภายในในกรณีที่ต้องทำงานในพื้นที่อันตราย ระบบกันกระแทกและแทร็กสายพานของตัวรถได้รับการปรับปรุงให้สามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่ลำบาก เช่นป่าเขาพื้นที่โคลนหรือพื้นที่น้ำตื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเหมาะกับภูมิประเทศของประเทศไทยโดยเฉพาะ ภายในรถยังมีการติดตั้งระบบควบคุมอุณหภูมิ รวมถึงระบบกรองอากาศและกรองฝุ่นละออง เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้นานขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตร ไม่ว่าจะเป็นกลางแดดจัดฝุ่นควันหรือฝนตกหนัก อีกจุดที่น่าสนใจคือการปรับโครงสร้างตัวรถให้รองรับระบบสื่อสารแบบเครือข่าย ทำให้สามารถส่งข้อมูลระหว่างหน่วยได้แบบเรียลไทม์ เช่นตำแหน่ง จี พี เอส สภาพแวดล้อมภารกิจที่รับมอบหมายหรือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งรอบคันรถ เรื่องความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ Fighter Mezzail ด้วยการเสริมเกราะกันกระสุนรอบคัน และการออกแบบภายในให้เจ้าหน้าที่สามารถหลบภัยได้ในกรณีเกิดการปะทะหรือเหตุไม่คาดฝัน สำหรับผู้ที่สนใจด้านเทคนิคเพิ่มเติม เครื่องยนต์ที่ใช้ในรุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นดีเซลเทอร์โบชาร์จ หก สูบให้กำลังประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ซึ่งมากกว่ารุ่นเดิมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้รถสามารถเร่งความเร็วสูงสุดได้ประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ โดยสรุป M หนึ่ง หนึ่ง สาม A หนึ่ง A สอง Fighter Mezzail Thailand สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานระหว่างโครงสร้างที่แข็งแกร่งของอดีต กับเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อให้สามารถรองรับภารกิจทางทหารยุคใหม่ได้อย่างครอบคลุม ทั้งในด้านการซ่อมบำรุงความปลอดภัยและการปฏิบัติการในสนามรบ และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์สายทหารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motor Trend ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ